การกระทำของเราล้วนเกิดมาจากความคิดในสมองของเราสั่งการ ไม่ว่าสิ่งไหนที่เราต้องการ หรือสิ่งไหนที่เราไม่ชอบ หรือเราต้องการที่จะเผชิญ หรือต้องการที่จะหลีกเลี่ยง มันจะต้องเริ่มต้นมาจากความคิดและการตัดสินใจ แด่มนุษย์ผู้อยากใช้ชีวิตเดียวที่มีให้ดีที่สุด โลกนี้มีเส้นทางมากมายให้เลือกเดิน และมีหลายสิ่งให้เราเรียนรู้เกินกว่าที่จะทำได้ในหนึ่งชีวิตนี้ จะดีแค่ไหนถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้องคอยชี้นำหนทาง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซฮายพร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซฮายกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกับเรื่องราวดีๆ จากหนังสือ 101 บทความเปลี่ยนชีวิตที่จะเปลี่ยนวิธีคิดคุณ ที่เขียนโดยคุณไบรอาน่า ไวเอส จากสำนักพิมพ์วีเลิร์น ซึ่งกิ๊บเก๋จะแบ่งออกเป็น 7 part นะคะ และ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 5 ค่ะ เรามาเรียนรู้ 101 บทความที่จะเปลี่ยนความคิดของเราไปพร้อมๆกันนะคะ มาเริ่มกันที่บทความที่ 57 ความคิดที่ทำให้รู้สึกเป็นอิสระมากที่สุด ชีวิตจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามการค้นพบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความคิดที่ทำให้รู้สึกเป็นอิสระนั้น มีความชัดเจนในตัวของมันเอง ไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ความคิดเหล่านั้น เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นจริง ทุกความคิดในระดับจิตสำนึกจะพากลับเข้าสู่วงจรความคิด หรือไม่ก็ปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากวงจรนั้น ซึ่งบางวงจรก็ส่งผลดี แต่บางวงจรกลับไม่เป็นเช่นนั้น บางวงจรควรเก็บเอาไว้ แต่บางวงจรก็ไม่ควรที่จะเก็บมันไว้เลย บางวงจรควรเปลี่ยน และก็รู้ว่าตัวเองอยากจะเปลี่ยนมัน ส่วนบางวงจรควรจะเปลี่ยน แต่ก็ไม่รู้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนมันหรือไม่ บางวงจรจำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนไปอย่างไร สิ่งดีๆบนโลกใบนี้ล้วนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนับพันครั้ง คนเราก็ไม่ต่างกัน ความคิดที่ทำให้เป็นอิสระมากที่สุดนั่นก็คือ เรามีสิทธิ์เลือกว่าเราจะคิดเกี่ยวกับอะไร เราสามารถมีทุกสิ่งที่ต้องการได้ เลือกครอบครัวของตัวเองได้ หรือไม่ก็ต้องยอมรับมัน ทุกสิ่งมีหนทางอยู่เสมอ แม้ในยามที่เราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย และสิ่งเหล่านี้มาทำให้เราเรียนรู้และก็เติบโต ต่อมาบทความที่ 58 ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ คนที่ไม่มีความสุขไม่ได้หัวเสียเพราะสถานการณ์ของตัวเอง แต่พอพวกเขามองอำนาจควบคุมของตัวเองให้เป็นปัจจัยภายนอก พวกเขาเชื่อว่าเขาจะได้พบคนที่ใช่ แต่ไม่ใช่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถดึงดูดและเลือกคนที่ใช่ได้ พวกเขาเชื่อว่าจะได้งานดีๆ ในสภาพเศรษฐกิจที่ดี ไม่ใช่ฝึกฝนทักษะต่างๆ จนถึงจุดที่บริษัทจะเสียโอกาสถ้ามองข้ามพวกเขาไป ถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆ ขอให้ลืมทุกสิ่งที่เคยคิดเกี่ยวกับวิธีการจัดการชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง ไม่ต้องทำนาย ไม่ต้องจินตนาการ ไม่ต้องอ่านใจ หรือว่าไม่ต้องทึกทักเอาเอง แต่จงเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้มากกว่าที่จะมานั่งสงสัยเกี่ยวกับมัน การเอาแต่นั่งคิดทบทวน ไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ มีแต่จะทำให้ติดอยู่ที่เดิม ต่อมาบทความที่ 59 ความคิดเกี่ยวกับชีวิตที่รั้งแต่จะเหนี่ยวรั้งไว้ คนส่วนใหญ่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรก แทนที่จะเอาแต่มุ่งมั่นไปให้ถึงจุดหมาย แต่ควรจะเพลิดเพลินกับกระบวนการที่ทำตัวเองไปให้ถึงจุดหมายนั้น ไม่ว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากโอกาสหรือโชคชะตาก็ตาม สิ่งเดียวที่สามารถควบคุมได้ นั่นก็คือ เราทุ่มเทมากได้แค่ไหน ไม่มีใครได้อะไรมาเพียงเพราะพวกเขาต้องการมันมากพอ หรือต้องอยากได้มันมากพอจนยอมอุทิศตัวและทุ่มเทอย่างหนักจนตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วน รวมถึงยืนหยัดแม้ว่าจะถูกปฏิเสธและถูกกังขาหลายครั้งต่อหลายครั้ง จากนั้นก็ทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ ดังนั้นแค่ความต้องการที่มากพอนั้นมันก็ยังไม่มากพอ ต่อมาบทความที่ 60 วิธีกลายเป็นคนที่คู่ควรกับการใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ คนเราได้รับการปลูกฝังให้เชื่อว่าความสุขนั้นมีอยู่จำกัด ตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อย เราก็ต่างแข่งขันกันเพื่อให้ตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ความคิดนี้ยังคงแทรกซึมอยู่ในปฏิสัมพันธ์ของการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คน อีกทั้งยังเป็นสิ่งสำคัญของวัฒนธรรม เพื่อที่จะยึดตัวเองให้เป็นศูนย์กลาง ปัจจัยที่เชื่อว่าความสุขและความสำเร็จเป็นสิ่งที่คนอื่นมอบให้ เช่น การที่เจ้านายมอบหมายงานให้ หรือการที่คนรักตกลงว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดกาล จึงไม่น่าแปลกใจที่เราจะรู้สึกสูญเสียการควบคุมอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่น่าเกลียดที่สุดที่สามารถมีได้นั่นก็คือ ความต้องการมันทำให้เราอยู่ในภาวะที่ไม่มีตลอดเวลา และกีดกันสิ่งดีๆออกไป สิ่งต่างๆจะจบลงด้วยดีกว่าที่เราเลือกหรือวางแผนเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เชื่อว่าตัวเองคู่ควรมากแค่ไหน ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของสิ่งที่คิดว่าตัวเองควรจะได้ครอบครองมัน แต่มันอยู่ที่ความเชื่อว่าเราคู่ควรกับมันมากแค่ไหนต่างหาก ต่อมาบทความที่ 61 สิ่งที่คาดหวังให้คนอื่นเปลี่ยน คนเราคาดหวังให้คนอื่นซื่อสัตย์และเผยเจตนาออกมา แต่มีไม่กี่คนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากนัก มีกี่คนที่ปล่อยให้เสียเวลา นึกสงสัยและก็เฝ้ารอ เพียงเพราะสะดวกที่จะให้ทำแบบนี้มากกว่า เราพยายามสอนเด็กๆให้อ่อนโยนในการลงโทษในเวลาที่พวกเขาไม่ทำเช่นนั้น เวลาเรียกร้องให้คนอื่นมีใจเปิดกว้างและให้รู้จักเอาใจใส่ โดยมักจะใช้วิธีใจแคบและไม่เอาใจใส่พวกเขาเลย การคาดหวังให้คนอื่นเชื่อใจในทันที แต่ก็มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อใจคนอื่นอยู่เสมอ คาดหวังที่จะให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกินอาหารที่ดีขึ้นเพื่อดูแลสุขภาพ การออกจากงานหรือออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เมื่อพวกเขาเป็นบ่อนทำลายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เราก็มักจะเป็นการพูดให้กำลังใจและช่วยที่จะเปลี่ยนให้เขาได้ แต่มันแทบจะไม่ได้ผลเลย ลองสังเกตแบบแผนพฤติกรรมที่ส่งผลเสียของตัวเองดูก็ได้ จริงๆแล้วคุณอาจจะเข้าใจมันมากขึ้นก็ได้ ต่อมาบทความที่ 62 ไม่ต้องรักตัวเองโดยสมบูรณ์ ก็คู่ควรกับความรักของคนอื่นได้ ความรักทำหน้าที่เหมือนแว่นขยายขนาดใหญ่ มันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ชอบและไม่ชอบในตัวของเราเอง รวมถึงในชีวิตความสัมพันธ์ที่มันใช่ มันก็จะช่วยให้มองเห็นสิ่งเหล่านั้นและพัฒนามันให้ดีขึ้นมาได้ รวมถึงที่จะช่วยให้เราเรียนรู้วิธีการรักตัวเอง ซึ่งความสัมพันธ์ที่ใช่มันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอยู่เสมอ แม้วิธีที่เราจะปฏิบัติต่อตัวของเราเอง มันจะกำหนดวิธีที่คนอื่นปฏิบัติต่อตัวเราด้วย แต่ว่าการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การพัฒนา ความอิ่มเอม หรือแม้แต่การเป็นที่รัก และรักผู้อื่นนั้น มันไม่ใช่เรื่องของการเติบโตเพียงลำพัง แต่มันเป็นเรื่องของการยืนหยัดเพื่อตัวเอง เรียกร้องความเคารพจากคนอื่น เลือกที่จะรักและเรียนรู้ที่จะก้าวหน้า พร้อมพัฒนาตัวเองต่อไป แม้ในตอนที่คนอื่นกำลังมองหาตลอดเวลา และมองหาคนข้างกายมาก็ตาม การรักตัวเองหมายถึงการยอมรับให้ตัวเองได้รับความรักเช่นกัน ต่อมาบทความที่ 63 คำถามที่ต้องถามตัวเอง ถ้ายังไม่เจอความสัมพันธ์ที่ต้องการ คิดว่าความสัมพันธ์คือสิ่งที่ได้รับเมื่อตัวเองดีพอ หรือสิ่งที่สร้างขึ้นเมื่อตัวเองเข้มแข็งพอที่จะเปิดใจ ความรักมีความหมายอย่างไร มันเป็นแค่ความรู้สึกดีๆ การอยู่เป็นเพื่อนกันเพื่อความสบายใจ หรือทิศทางสู่อนาคตจะมีสิ่งเหล่านั้นในการใช้ชีวิตได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่การคบหาและการใกล้ชิดกับใครบางคน ที่เราอาจจะยังไม่รู้จักในสิ่งที่เขาทำ หรืออาจจะไม่รู้จักสิ่งที่ทำให้มีความสุข ว่าแท้จริงความสุขนั้นคืออะไร ซึ่งนอกจากความรักที่ได้รับจากคนอื่น ถ้าวันนี้ตัดสินใจที่จะควบคุมโชคชะตาด้านความสัมพันธ์ของตัวเอง ไม่ใช่นั่งรอให้มันเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลา และเราจะเริ่มทำอะไรให้มันต่างออกไป เมื่อความต้องการเหล่านั้นไม่ได้รับการตอบสนองดั่งใจ เราจะยืนหยัดตามเดิมไหม หรือว่ายอมล้มเลิกความต้องการเหล่านั้น เพื่อให้ได้ดูดีในสายตาของคนรักมากขึ้น ต่อมาบทความที่ 64 ความเชื่อซื่อสัตย์แบบสุดขั้วเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในวัฒนธรรม และนั่นก็คือปัญหา คนเราไม่ก้าวหน้าไปไหนเพราะวัฒนธรรม และผู้คนที่ไร้ความสามารถในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นเหตุผลจากการไม่เห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์ คนเรามีความทุกข์ทรมานเพราะความกังวล ความหดหู่ ความโดดเดี่ยว ความสงสัย ความหวาดกลัว และความล้มเหลว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพราะต้องคอยสร้างภาพลักษณ์อยู่ตลอดเวลา ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อไม่ตระหนักว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ และมีความสำคัญต่อชีวิตของเรา เราจึงมองว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้าย ไม่มีใครใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์เลย ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย จึงไม่เคยเจอคนที่รักอย่างที่ควรจะเป็น และพบเจอเพียงคนที่รักเพียงแค่เปลือกนอก ซึ่งต่างก็รู้ดีว่ามันเปราะบางแค่ไหน ต่อมาบทความที่ 65 เหตุผลว่าทำไมความทุกข์ทรมานถึงจำเป็นต่อการเติบโตของมนุษย์ มีนักกวี นักคิด และนักปรัชญาจำนวนมาก ที่เคยกล่าวไว้ว่า ความทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่มีความหมาย ความทุกข์ทรมานอาจไม่เกี่ยวกับการเติบโตขั้นพื้นฐานในชีวะของมนุษย์ แต่มันส่งผลต่อความคิด ส่งผลต่อจิตใจ และส่งผลต่อจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ ความทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องรู้สึกขอบคุณเมื่อมันผ่านพ้นไปแล้ว มันคือกระบวนการเปลี่ยนสันฐานในแบบฉบับของมนุษย์ เป็นความมืดมิดที่ทำให้มองเห็นแสงสว่างในที่สุด ถ้าเราเข้าใจความจำเป็นของความเจ็บปวด เราก็จะอดทนกับมันได้อย่างสง่างามยิ่งขึ้น หรืออย่างน้อยเราก็จะเรียนรู้ที่จะรับฟังมันก่อนที่จะถูกบังคับให้ทำเช่นนั้น ต่อมาบทความที่ 66 เหตุผลที่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง สาเหตุที่เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่ได้ถูกกำหนดมาเอาไว้แน่น เป็นเพราะว่าเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของตัวเรา ถ้าเราหยุดคิด หยุดพูด และหยุดทบทวนรายละเอียดที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นซ้ำๆ ทุกอย่างมันก็จะสิ้นสุดลงจริงๆ เมื่อสิ่งเดียวที่มีอยู่ในภาพ คือการยึดติดกับความคิดเกี่ยวกับมัน มันจึงเป็นทางเดียวที่เราจะต้องรักษามันเอาไว้ให้ได้ สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่สิ่งที่สูญเสียไป แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ตั้งแต่แรก เราไม่ควรไขว่คว้าความสำเร็จราวกับว่าเราจะเอาไปประดับเป็นเรซูเม่ แต่ในความสำคัญของสิ่งต่างๆ เราก็ควรจะปล่อยให้มันพัดผ่านไป สิ่งที่เป็นของตัวเองจะบีบให้เลิกแสวงหาแสงสว่างจากภายนอก และกลายเป็นแสงสว่างภายในตัวของเราเอง สิ่งที่เป็นของตัวเองล้วนยากลำบากและน่าเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความงดงาม และช่วยให้เราเบิกบานใจ มันเป็นสิ่งที่มักไม่ได้นึกถึง มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องยึดติดเพื่อทำให้มันเป็นจริง ต่อมาบทความที่ 67 ช่วงอายุ 20 ปี สั้นเกินกว่าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ การรักษาความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ชอบ เพราะควรต้องทำอย่างนั้น เพราะมันเป็นประโยชน์มากกว่า เพราะจะรู้สึกผิดถ้าตัดความสัมพันธ์ และเพราะกลัวสายตาของผู้คน ถ้าเริ่มซื่อสัตย์กับตัวเองและคนรอบตัว ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในชีวิตไปกับการพยายามอย่างหนักเช่นนั้น เพื่อทำให้คนอื่นพึงพอใจ ทั้งที่พวกเขาก็ไม่ได้ทำแบบเดียวกันกับเรา การต้องการความสุขเพียงอย่างเดียว ชีวิตนั้นมีอะไรอีกมากมายนอกเหนือจากการมีความสุขตลอดเวลา ประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตจะไม่ทำให้เรามีความสุขเสมอไป แต่มันจะนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน ความโศกเศร้า ความยินดี ความตื่นตระหนก ความวิตกกังวล ความกลัว ความรัก รวมไปถึงตัวตนที่เราเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา หลังจากเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ สัตว์ร้ายเพียงตัวเดียวที่ต้องถูกทำให้เชื่อง นั่นก็คือตัวตนของตัวเองที่ไม่ได้อยากใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ต่อมาบทความที่ 68 ยิ่งพึงพอใจกับการตัดสินใจของตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอาศัยคนอื่นน้อยลงเท่านั้น ความพึงพอใจอาจดูเหมือนเป็นความปรารถนาอันลึกลับที่มันขับเคลื่อนวัฒนธรรมบริโภคนิยมอยู่ เพียงเพราะว่าคนหัวใสจำนวนหนึ่งกำลังหาผลประโยชน์จากสิ่งที่มีมาตั้งแต่เดิม นั่นคือความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะใช้ชีวิตที่มีความหมาย ซึ่งบางครั้งเราก็เข้าใจผิดว่าความสุขนั้นเกิดจากสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ทำ คิดว่าการถมพื้นที่รอบตัวจะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าที่มีอยู่ ซึ่งมันอาจจะเป็นการเข้าใจผิด การรู้สึกพึงพอใจอย่างแท้จริง เกิดจากการที่เราตระหนักรู้ในตัวของเราเอง เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเราไม่อาจเพิกเฉยต่อสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ความพึงพอใจคือการมองให้ไกลไปกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ หรืออุดมคติที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่เดิม มันคือความเรียบง่ายของสิ่งที่อยากจะมอบให้โลกใบนี้ในแต่ละวัน รวมถึงความรักที่เกิดขึ้นในขณะที่เราลงมือทำในสิ่งนั้น ต่อมาบทความที่ 69 สิ่งที่คนสูญเสียความรักรู้ดี คนที่สูญเสียความรักมักจะรู้ว่าความรักของคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่จะสูญเสียได้ คนที่สูญเสียความรักจะรู้ว่าสามารถสูญเสียสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ครอบครองจริงๆ จบความสัมพันธ์ที่ไม่เคยเริ่มต้น และไม่เคยเป็นอย่างที่วาดฝัน หรือวางแผนร่วมกัน รวมไปถึงการคร่ำครวญถึงคนที่ไม่เคยอยู่เคียงข้าง พวกเขารู้ว่าคู่แท้นั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆคิด คู่แท้ไม่ใช่คนที่จะต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดเวลา ความรักของคู่แท้จะสาดแสงสว่างเข้าไปยังทุกส่วน และเผยให้เห็นส่วนที่ไม่ได้รับการเยียวยา ซึ่งคนเป็นคู่แท้ตัวจริงนั้น เขาจะมองเห็นตัวเอง และจะไม่มีวันสูญเสียความรัก และสิ่งสำคัญที่มีอยู่ แต่นั่นก็อยู่ที่ว่าความรักจะทำให้เราเจอกับอะไร เติบโตอย่างไร รวมไปถึงเราได้เรียนรู้และเข้าใจและลงมือทำอะไรเกี่ยวกับความรักนั้นบ้าง ประเด็นไม่ใช่การครอบครองความรักไปตลอดกาล แต่มันเป็นการกลายให้เป็นคนที่มีความรักหล่อหลอมให้เป็น รู้จักหล่อหลอมความรักให้เป็น และรู้ว่าการมอบความรักให้กับตัวเองนั้น เราควรจะต้องทำอย่างไร ต่อมาบทความที่ 70 ความเรียบง่าย จงเรียนรู้ที่จะชอบในสิ่งที่ไม่มีราคาค่างวดมาก และนี่คือสิ่งที่คู่ควรกับเวลา การใช้เงินซื้อสิ่งที่ต้องการ และการเดินทางไปยังที่ที่อยากไป แต่ถ้าการใช้เงินซื้อประสบการณ์ที่เกิดจากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ ก็จงเลือกรักษาไว้เพียงสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีความหมายกับตัวเรา เมื่อเดินไปรอบๆพื้นที่ของตัวเราเองแล้ว เราได้สัมผัส ได้มองเห็น และใช้งานเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย มีเป้าหมาย มีความหมาย และรู้สึกเบิกบานไปกับมัน ก็เท่ากับว่าชีวิตประจำวันของเรา มันมีพื้นฐานอยู่บนความสุขแล้ว ในขณะที่ความเรียบง่ายเป็นเรื่องยาก เพราะต้องอาศัยวิธีคิดที่บริสุทธิ์ เป็นหนทางที่ยาวไกลและยากลำบาก เลือกรับรู้ได้ว่าสิ่งชั่วคราวเหล่านั้นมีความหมายและมีประโยชน์เพียงใด รวมถึงเห็นคุณค่าและมีความสุขไปกับมันมากแค่ไหน เมื่อเลือกชีวิตที่ตั้งอยู่บนความเรียบง่ายได้ สิ่งที่ธรรมดาก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ คุณผู้ฟังคะ และสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยหล่อหลอมให้คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ โดยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของมุมมองจากหนังสือ 101 บทความเปลี่ยนชีวิตที่จะเปลี่ยนวิธีคิดคุณ ซึ่งเป็นบทความสั้นๆ ที่แอบแฝงไปด้วยเรื่องราวดีๆ ทำให้เราได้สามารถเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราได้ แล้วฝากติดตามใน EP ต่อไปด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ